สวยมากเลย เจอค่ะเจอกำลังแบบพยายามจะเกิดจ้ะ นี่ สวยนะ ดอกสวยเลยเพื่อนๆ เหมือนมีปากเลยอะ นี่เลยเพื่อนๆ เก็บจ้ะ โอ้เหมือนจะไม่ได้กินเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> มา นี่ ดูดิ โอ้ยมีทาก ฉันเกือบเฉือนเธอเลย โอ้ยมีทากจ้ะเพื่อนๆ ไม่เหงาแท้ละ ได้จะได้เอาด้วยหัวมันนะ อันนี้ได้เกาลัดได้เพื่อนๆนี่ เอ้าเกาลัดก็โอ้โหโดนกินหมดแล้ว ไม่ได้เลยจ้ะ หนาวแล้ว <laughs> ไม่ได้กดถ่ายเลย หนาวแล้วจ้า มาลุ้นกันดิดิ ใช่ไหมจ๊ะ เธอใช่ไหม คำดูแล้วใช่เลย เห็ดผึ้งหวานของแท้เลยจ้า ผึ้งหวานหมดฤดูกาลแล้วนะจ๊ะ ดูเสียงนก นกหลายตัวก็ร้องน่ากลัวน่ากลัว เพื่อนเห็ดพิษเยอะจริงๆจ้ะตอนนี้ ก็ไม่กลัวหนาวด้วยนะ ตอนนี้เห็ดผึ้งหายากแล้วจ้า มาลุ้นดอกนี้กันสิ อืม เล็มๆหน่อยก็ใช้ได้นะจ๊ะ <laughs> ดูเหมือนต้องงอแล้วนะ มา มันมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เขาเอาไปกินแล้วดอกหนึ่งอ้าวให้เขาไป มาไม่ถึงตรงนี้ไง เนี่ยมาไม่ถึงจ้ะ สองดอกจ้ะทุกคน มาเลยมาเลยมาเลย มันจะได้ไหมดอกนี้ โอ้ยเขากินหมดแล้วอ่ะจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้โหเขากินแล้วอะ ไม่ได้แล้วจ้าต้องทิ้งแล้วนะ ต้องทิ้งเขาแล้ว ดอกนี้น่าจะได้เพื่อนๆเดี๋ยวดู ใบไม้ออกดิ แอบแอบซุ่มแอบซุ่ม ได้อยู่นะ โอ้ยออกนอกเฟรมเลย เพื่อนเดี๋ยวขอไป เดี๋ยว ตรงนี้มีแสงอยู่เดี๋ยวตัดขายดูเนาะ ว่ามันได้เยอะไหม แสงดีดีตรงนี้นี่ นัดเลยดอกนี้ยังไงก็ได้ดูแล้ว perfect เลยนะ ดูเลยจ้ะสามดอกแสงสาดส่อง มาจ้ะ อันนี้อาศัยกิ่งไม้เลยนะ เพื่อน <laughs> เป็นเล็มเอานะเดี๋ยวเอาเขียวๆออก เพราะเวลาต้มแล้วมันเละไม่อร่อยจ้ะ ดอกนี้ว่ารอดไหมโอ้โหเละเลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่ต้องจับอะไรแล้ว เห็ดพิษงามงามเพื่อนๆเอ้ยดูดิ เลย เราไม่ทันก็ นี่เพื่อนพอได้ไหม เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะว่ามันจะใช้ได้ไหม ดงเห็ดเกาลัดเลยเพื่อนหรือว่าบลูนศพนะจ๊ะ งามเลยจ้ะเพื่อนๆงามงามงาม จ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆเก็บเลยเก็บเลยทีนี้ ดงเห็ดเกาลัดอุ้ยกรอบดีมากเลย มาเลย แบบนี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาฟองน้ำออก นี่จ้ะเพื่อนๆว่าจะไม่ข้ามมาแล้วเชียว อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆดิอุ้ยได้แต่ก้านนะเน่าแล้วด้วยอุ้ยตายแล้วเพื่อนๆไม่ได้อ่ะดอกนี้เสียดายจังเลยอ่ะ เพื่อนๆเป็นดงเลยดีใจเลยจ้ะ กรอบนะ เนี่ยขาเขาจะกรอบมากเลย แบบนี้แบบนี้ใช้ได้จ้ะฟองน้ำไม่เอาออกเอาแต่นอเอาแมงเนี่ยออก <laughs> เกาะแน่นเลยนะ นี่เพื่อนๆ สองดอกเลยงามนะงาม เห็ดเกาลัดมีอีกนะจ๊ะ นู่นนู่นนู่นมีอีกนู่น อะไรดอกนี้ กำลังกินเลยเพื่อนโอ้โหบลูนศพนะจ๊ะ นี่นี่นี่ ดูดิ มันน่าจะมีคนไม่รู้จักแหละ ดูดิเขาเหยียบมันเนี่ย มันน่าจะมีคนไม่รู้จักอะเสียดายจังเลยเนี่ย เหยียบซะแบนตั้งแต่เลย มาจ้ะ นี่นี่ ขานี่แบบ กรุบกรอบมากนะขานะ ขากรุบ <laughs> เก็บมันอยู่ในซอกจ้ะ <laughs> มันอยู่ในซอกเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะมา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 อีกดอก โอ้ย นั่งคุกเข่าเลยเนี่ยขอเห็ด <laughs> ดูเพื่อนดูดิโอ้เดี๋ยวต้องไปปาดอีกนะไม่รู้มีอีกเพื่อนๆดินี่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  นี่อีกจ้ะเธอ นี่เลยนี่เลยโอ้โหอันนี้นะเพื่อนๆเอ้ยกรุบเลยจ้ะ กรุบมากเลยแบบนี้นะโอ้นี่ดอกอยู่ข้างๆถุงเลยดูดิ <laughs> อยู่ข้างๆถุงนะเธอ อืม มาจากเพื่อนๆนี่อีกดอก โอ้โห นี่ ถูกใจเลยขาอ้วน ดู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  นี่จ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งเการัด เนื้อหวานอร่อยเหมือนกัน นี่จ้าทุกคน เห็ด เห็ดผึ้งเกาลัดหรือว่าบลูนซบนะจ๊ะ ภาษาที่นี่ อร่อยจ้า สี่ดาว ห้าดาวนู่นนะจะประมาณนี้นะ สวัสดีจ้าทุกคน โอ้โห แดดก็หบหุบบานๆนะจ๊ะ